ค่ายโวทลาเป็นกลางวัดบาทุมธานีมีพระบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอกาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ในได้มาตรฐานและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโครงสร้างและบทบาทของเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานี กรมการพัฒนาชุมชน เป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนในจังหวัดจัดตั้งเครือข่ายโอทอปทั้งในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอทอปในการยกระดับยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานมีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ จังหวัดปทุมธานี มีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาด สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดปทุมธานีมีการจัดตดที่ดำและโครงการต่างเพื่อส่งเสริมและพัฒนาโอทอปของจังหวัด เช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด กิจกรรมและโครงการที่เกี่ยวข้อง จังหวัดปทุมธานีมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆเพื่อส่งเสริมโอทอป อย่างต่อเนื่อง งานจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอทอปและของดีเมืองปทุมธานีมักจัดขึ้นตามศูนย์การค้าต่างๆเช่นเซียรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไทยซิตี้พาร์คศูนย์ราชการแจ้งวัดจันวาเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการได้นำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาด โครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัดวิธีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปในจังหวัดคัดลิ้นและคัดแต่คนคัดเลือกผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของ จังหวัด การส่งเสริมช่องทางออนไลน์ จังหวัดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญ พัฒนาการจังหวัดปทุมธานี มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัดพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี สนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดเลิกการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับเครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีสังวัดติดต่อสำคัญในที่สถานด้านพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นหน่วยงานในการดูแลลูกหอกับในเชิงทิ้ง